สวัสดีครับนะ สวัสดี ยาม เช้านะผม ก็วันนี้จะมา ยิงปลาสลิดนะครับนะ มายิงปลาสลิดอ่อยลำนะผม เอาลำรวยแล้วก็ เอาลำรวยแล้วก็ยิงนะครับผม ว่า คลองเนี่ยปลาสลิดมันเยอะนะครับผม ปลาสลิดมันเยอะ ว่าวันนี้จะได้ปลาสลิดกี่แต้มนะผม หลุดครับนะ เนี่ยครับนะ ก็ยิงใกล้ๆนั้นนะผม ยิงโดนอยู่นะก็เห็นตัวลอยอยู่โดน แต่ว่า ยิงโดนนะผมตายแล้วนะ แต่มันไม่ติดกับลูกดอกนะ หรือว่ายางมันแรงไปหรือเปล่าผมไม่รู้นะ นี่ครับนะ <laughs> ปลาสลิด ยิงตั้งหลายทีครับผมแต้มแรก เดี๋ยวเลาะลงไปข้างล่างดูนะครับนะ ว่าจะเจอตัวไหม จะไปลองอ่อยไปเรื่อยๆครับผม แต่ปลาสลิดมันตัวไม่ค่อยใหญ่นะผม ปลาสลิดเยอะแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ ยายแกบัวอีกแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง ครับนะก็ ขึ้นมาบนต้นไม้แล้วนะผมโอ้ย มีแต่คนลงมา เก็บบัวนะผมโอ้ย แย่เลยรอบก่อนก็มา รอบนี้ก็เจออีก โอ้อะไรครับเนี่ย ครับนะ เดี๋ยวจะลงไปยิงปลาสลิดนะผมเดี๋ยวจะไปนั่งอยู่มุมนู้นนะผมเห็นมีปลาสลิดขึ้นอยู่หลายตัวนะ ปลาสลิดก็ พอได้อยู่ เมื่อกี้ก็ยิงกระสูบทีนึง ไม่ทันได้เปิดกล้องนะครับนะมาแบบ ไม่หยุดนะผม <laughs> มาแบบไม่หยุดมาสองตัวตัวใหญ่ด้วยมันจะ4 นิ้ว5 นิ้วเนี่ยผม ปลากระสูบใหญ่ ครับผมนะก็ พอแล้วนะผม ยิงไม่โดนเลยนะผม ยิงไป10 กว่าที ได้ปลาแค่ตัวเดียวนะผมนะ ยิงไม่โดนเลยครับ มัน ลูกดอกมันเหมือนจะ งอๆนะผมนะเวลายิงไปแล้วอ่ะมันไม่ปักตรงๆนะผมมันจะออกเฉียงๆนิดนึง ยิงไม่ถูกเลย ขนาดยิงใกล้ๆนะผมยิงไม่ถูกเลย ไม่รู้ว่าเป็นที่ลูกดอกหรือว่าเป็นที่ ฝีมือนะครับนะ <laughs> ยิงไม่โดนเลยโอ้ย ครับนะก็ต้องไป แก้ ครับก็ต้องไปแก้ไปดูลูกดอกก่อนนะครับ ไปเช็คลูกดอกก่อน ว่ามันงอไหมหรือยังไงนะผมหรือว่าเป็นที่ลูกดอกหรือว่าเป็นที่ฝีมือนะครับนะ ยิงไม่โดนเลย ปลาสลิดก็ประมาณ3 นิ้ว 4 นิ้วเนี่ยครับผม ก็ไซส์สวยอยู่นะครับผม ก็ได้ตัวเดียวก็แบ่งให้ยายไปละ ยายที่มาเก็บบัวนะครับผม เจอทุกรอบ จะพอแค่นี้ก่อนนะผม ไม่ไหวแล้วผมต้องไปปรับดูก่อน ยังไงก็กดติดตามด้วยนะครับนะคลิปหน้าเรา จะไปยิงปลาหรือจะไปตกปลากันที่ไหนนะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ